บอสเมื่อกี้นี้คืออะไรอ่ะเรางงไปหมดแล้วนะ
เออคือลินเราขอโทษนะที่พูดไปแบบนั้นอ่ะเราแค่ไม่อยากให้มะนาวมาตามตื้อเราอีกอ่ะเราเข็ดแล้วอ่ะเราไม่อยากกลับไปแล้ว
แล้วเธอโกหกไปอย่างนั้นนะเธอคิดว่ามันโอเคเหรอ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเราคิดอะไรได้เราก็พูดไปก่อนอ่ะ
ไม่เป็นไรอะเราเข้าใจ
งั้นเราขอตัวก่อนนะ
เออบอส
ฮะ
ความรู้สึกคนเรามันไม่ใช่ของเล่นนะเว้ยแกจะไปพูดอย่างเงี้ยกับใครอะมันไม่ได้นะ ถึงแกไม่คิดอะแต่คนอื่นเขาคิดนะรู้ปะ
อืมรู้แล้วเราขอโทษ
เราให้แกพูดอย่างนี้กับเราแค่คนเดียวนะแกห้ามพูดอย่างนี้กับคนอื่นนะเว้ย
อืม งั้นเราขอตัวก่อนนะ
อืมโอเค ตองมึงก็ไม่เชื่อแน่เลยอะวันเนี้ยกูไปเจออะไรมา
อะไรวะ
ไอ้บอสอะมันพูดต่อหน้ามะนาวเลยนะเว้ยว่ามันอะคุยกับกูอยู่
โหมันใช้มูลไม้กันหมาเหรอวะ
เอ้ามึงรู้ด้วยเหรอ
กูล้อเล่น
เบื่อจริงๆเลยเพื่อนรู้ทันเนี่ย
โถเอ้ยลิน มันปฏิเสธมึงขนาดนั้นน่ะมันคงชอบมึงหรอก
มึงก็ชอบตอกย้ำเนาะ
ก็พูดความจริงนี่นา
แต่ก็ช่างมันเถอะ ถึงจะไม่ใช่เรื่องจริงอะแต่กูก็มีความสุขนะเว้ย
อืมถ้าเป็นกูก็ทำแบบมันแหละ คนอะไรหน้าด้านชิบหายเลย
อืม
ยังมีหน้ามาขอคืนดีอีกเหรอวะ แย่มาก
เออนี่แกรู้เรื่องมะนาวกับบอสตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ก็นานแล้วแหละก็เขาลือกันทั่วโรงเรียนเลย มึงก็ระวังไว้เถอะ
ทำไมวะ
การที่เขาคุยกับมึงอะไม่ได้แปลว่าเขาจะชอบมึงเสมอไปนะเว้ย
จ้าฉันรู้แล้วฉันเข็ดแล้วว่ะไม่อยากแห้วรอบสองว่ะ
สาธุขอให้เป็นอย่างที่พูดเถอะ
แกรอดูเพื่อนแกคนนี้ได้เลยจ้า
สาธุ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะเดี๋ยววันนี้เราเพิ่งมาเรียนวันแรกนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนกันเนี่ยเรา มารู้จักกับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้เขาแนะนำตัวนะอ่ะเรามานี่มา
เด็กใหม่
แนะนำตัวให้เพื่อนหน่อย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมชื่อนายปรเมศรัตนกระจ่างนะครับ หรือเรียกเราว่าปอนก็ได้นะ เราย้ายมาจากพนิชการรุ่งอรุณนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ไปไปนั่งที่ได้ค่ะ อ่ะนะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนอาจารย์จะบอกก่อนว่าเราจะมีงานให้ทำนะคะซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ต้องจับคู่กันทำงานนะคะก็คือให้ทำรายการนั่นแหละนะคะโดยที่ห้ามซ้ำกันให้จับคู่เป็นคู่นะคะ จับกลุ่มเป็นคู่สองคนนะลูกโอเคไหม
เอ้ยแกเรียนห้องไหนวะ
ห้องสามศูนย์ห้าข้างหน้าน่ะ
เออไปดิ
เออ เฮ้ยเด็กใหม่แม่งมารอแล้ววะ
เออวะดูขยัน ไงพวก
ไง
เอองานที่อาจารย์สั่งเองไปคุยยังวะ
ยังเลยอ่ะ
เฮ้ยลินแล้วแกอ่ะมียัง
ว่าจะทำคนเดียววะไม่อยากทำคู่กับใครอะ
เอองั้นเองคุยกับเราปะ
ได้เลยขอบใจ
เออเราชื่อปายนะส่วนนี่ลินเพื่อนเรา
สวัสดี
ว่าแต่หน้านายคุณคุณนะเหมือนเคยเจอที่ไหนเลย
ก็เจอที่ห้องทะเบียนไงเมื่ออาทิตย์ก่อนอ่ะนายเกือบชนเราจำไม่ได้เหรอ
อ๋อจำได้แล้วอินเนจักนะ
เออ ไม่เป็นไร
เป็นไรอ่ะ
เออเปล่าเราว่าทำความรู้จักกันปกติอะดีแล้ว
ก็จับมือทักทายแบบสากลก็ปกตินะ
อ่า ไม่เป็นไร
เอาหน่าอย่าหยิงเลยโอ้ เชี่ยอะไรวะ
เราบอกแล้วว่าทักทายแบบปกติก็ได้
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
พอดีเรื่องมันยาวอ่ะ
เฮ้ยเราไม่คิดเลยอะว่าจะมีคนเป็นแบบเราด้วย
ฮะเดี๋ยวนะเรางงไปหมดแล้วอ่ะ
คือเราก็มีไฟฟ้าสถิตในตัวแต่ว่าเราไม่เป็นกับผู้หญิงนะเราเป็นแค่กับผู้ชายอะ
ถามจริง เราก็เป็นเหมือนกัน หมอสันนิษฐานว่าเราน่าจะมีไฟฟ้าสถิตเยอะเกินไป
เฮ้ย แปลกว่ะเหมือนเราเป๊ะเลย นี่คิดว่าจะเป็นคนเดียวในโลกเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะข้าว่าลินประหลาดแล้วนะนี่ยังมาเป็นอีกคนเดี๋ยว งี้เวลาแบตโทรศัพท์ข้าหมดอ่ะ ข้ายืมตัวพวกแกสองคนมาชาร์จได้อะดิ
บ้าเรามีไฟฟ้าสถิตจริงแต่ไม่ได้ชาร์จแบตได้ซะหน่อย
เออใช่เนาะไม่รู้เรื่อง
ใช่
เออเย็นเนี้ยไปเดินห้างกันไหม
เอ้ยได้ดิพาเราไปด้วยนะเราเพิ่งมาใหม่ยังไม่ค่อยรู้อะไรเลย
ได้ดิ
What สนิทกันไวจังวะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเชียว
ใครดูดบุหรี่วะ เฮ้ย ดูดบุหรี่ไหมวะ วิทยาลัยเขตปลอดบุหรี่พวกมึงไม่รู้เหรอ
เฮ้ ภาพอะไรของมึงวะใครๆก็ดูทั้งนั้นอะ
แล้วไอ้ใครๆของมึงอ่ะมันดีนักเหรอวะแค่อยากตายก็ไปตายคนเดียวไม่ต้องลากคนอื่นมาตายด้วย
มึงพูดอย่างพวกกูไปฆ่ามึงอย่างนั้นอะ
บุหรี่ทำลายสุขภาพทำลายคนรอบข้างอีกต่างหาก เน็ตมีเปิดไว้ซะบ้างไม่ใช่มีสมองไว้คั่นหู
แหมปากดียังนะพ่อหนุ่ม อยากแดกหมัดพวกกูหน่อยปะล่ะ
มึงจะทำอะไรกูเหรอ ถ้ามึงอยากลองก็มาดิเพราะหาว่ากูไม่เตือน
เฮ้ยเฮียปากดีนะมึงอะแดกหมัดกูไม่ไอ้สัตว์ เฮีย
กูบอกแล้วกูเตือนมึงแล้วถ้ามึงยังไม่หยุดนะกูจะไปบอกครูตรงบันไดเนี่ย
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้สัตว์เจอกันใหม่แน่ไอ้เฮียตุ๊ดเฮ้ยไปเว้ย
บูลลี่ใครอ่ะดูหน้าด้วย
อ้าวไปไหนมาวะ
ไปเข้าห้องน้ำมาอ้าวแล้วนี่ลินไปไหนวะ
อ๋อลินทิ้งมันไปกินข้าวก่อนที่โรงอาหารอ่ะพอดีมันออกจากคนเยอะขี้เกียจต่อแถวอ่ะ
แม่งทิ้งกันเฉยเลย
เออนี่มึงไปซื้อขนมตรงร้านมันก่อนก็ได้นะเว้ยคนไม่เยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรอพักเที่ยงทีเดียวอะ
ตามใจเออแล้วมึงออกจากที่ก่อนทำไมวะปีสุดท้ายแล้วไม่เรียนให้จบไปวะ
เอาจริงกูก็ไม่อยากออกหรอก แต่กูมีปัญหาทางวิทยาลัยว่ะ กูมีปัญหาไอ้พวกกับปากหมา
ฮะ น้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยนะลูกจิ้มติ๋มไม่ได้เป็นปัญหาใครได้นะ
เอาจริงกูก็ไม่อยากมีเรื่องหรอก แต่แบบพวกแม่งชอบบูลลี่อ่ะบูลลี่ทุกวันจนกูฟิวขาดอ่ะกูเลยต่อยแม่งจนแบบสลบไปเลยอ่ะ
อืมสมควรแล้วล่ะเออแล้วเรื่องไงต่อวะ
วันถัดมาใช่ปะ พ่อแม่พวกมันอ่ะก็มาเอาเรื่องกู แล้วทีเนี้ยขู่ทางวิทยาลัยว่าจะเอาคลิปอะไปปล่อย แต่ทางวิทยาลัยก็เลยให้กูย้ายมาที่เนี่ย
อืม ก็ดีแล้วล่ะที่มึงออกมา ถ้างานนะมีอะไรสังคมที่มีแต่บูลลี่อ่ะประสาทแดกหายพอดีวะ
เอาจริงกูไม่อยากเรียนต่อแล้วอะ
เออทำไมวะ
ก็ก่อนกูมาที่เนี่ยใช่ไหมกูไปสมัครไว้หลายที่เว้ยแต่ไม่ได้สักที่เลย พ่อแม่กูเลยบอกว่าให้มาที่เนี่ยเป็นที่สุดท้ายถ้าไม่ได้จะสมัครกศนให้ แต่กูได้ที่นี่ก่อนกูก็เลยมา
ดีแล้วเพื่อนที่เนี่ยน่ารักเยอะแยะ
ใช่เหรอวะเมื่อกี้กูยังโดนเด็กช่างบูลลี่มาอยู่เลย
ฮะ
ก็เมื่อกี้กูไปเข้าห้องน้ำใช่ปะ กูได้กินบุหรี่ก็เลยเดินไปดูหลังห้องน้ำเห็นเด็กช่างกำลังดูดบุหรี่อยู่กูเลยเดินเข้าไปด่าไปเตือนมันอะแต่มันทำท่าว่าจะต่อยกู กูเลยช็อตไปทีนึงอะแล้วมันก็หนีไปเลย
ถ้าเป็นกูนะมึงไม่ต้องออกแรงเลยเว้ยเดี๋ยวกูจัดการให้
ระดับกูอะสิบหนึ่งยังได้
อืมตัวเท่าลูกหมาถามหาส้นตีนนะมึงอะ มีอะไรบอกกูได้นะเว้ยเดี๋ยวคุยปกป้องมึงเอง
เออขอบใจมากแต่กูว่ากูไม่อยากมีเรื่องแล้วว่ะกูอยากเรียนให้จบก่อน
คิดแบบมึงก็ดีนะ แต่มีอะไรอ่ะให้รีบบอกกูนะเว้ย
เออโอเคขอบใจเว้ย เออแล้วมึงมีแฟนยังวะ
ทำไมวะจะจีบกูเหรอ
เปล่ากูก็แค่อยากทำความรู้จักเพื่อนใหม่อ่ะไม่ได้เหรอวะ
ได้ แต่ตอนนี้กูก็โสดอยู่อ่ะมีคนคุยบ้างสองคนอ่ะแก้เหงาว่ะไม่ได้คิดจริงจังหรอกแล้วมึงอ่ะมีใครบ้างยัง
อย่างกูนี่น่าจะมีแฟนลำพังหาคนคุยยังยากเลย ใครจะมาคบตัวประหลาดอย่างกู
อ้าวไอ้เหี้ยดึงดราม่ากับกูปะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ดึงดราม่าแต่กูพูดเรื่องจริงก็แบบแต่กูก็ชินกับการอยู่คนเดียวแล้วแหละ ไม่มีใครก็ไม่ตายจริงปะล่ะ
ก็จริงอ่ะมีไปก็ปวดหัวด้วยว่ะ อีกอย่างกูไม่รีบอ่ะ
กูหวังว่ามึงจะเจอคนที่ทำให้มึงไม่ปวดหัวแล้วกัน
โหสาธุเลยว่ะ
แหมคุยกันสนุกเชียวนะ
ก็ทำความรู้จักนิดหน่อยอ่ะเสือกอะไรด้วยอ่ะ
เอ้ายุ่งไม่ได้ไง
หยอกหยอก
แกนี่กวนประสาทเออแล้วเรื่องงานกลุ่มอะหา location ได้ยังอะฉันยังหาที่ไปไม่ได้เลยอะ
กูว่ากูจะไปถ่ายแถวแถวบ้านพักตากอากาศพ่อแม่กูอ่ะอยู่ที่ประจวบอ่ะ ไม่ได้ไปที่นั่นมันสักพักแล้วอีกอย่างที่นั่นสวยด้วย
อืมอิจฉาว่ะอยากมีบ้านพักตากอากาศบ้างอะ
สนปะ
เอาดิ
แล้วมึงอ่ะไปเปล่า
กูต้องไปดิกูอยู่กลุ่มเดียวกับมึง
โอเคจัดไปงั้นอีกสองอาทิตย์เจอกัน
โอเคตกลงตามนั้น
โอเค
อ่ะขนมซื้อมาให้
เฉียบเอามา
เฮ้ยเฟิร์ส กูขอปรึกษาอะไรมึงหน่อยดิ
อะไรวะ
มึงจำคนที่กูแอบชอบได้ไหมที่จบมาจากที่เดียวกันอะ
เออจำได้ดิ
มึงคิดว่าจะมีวิธีไหนบ้างวะที่ทำให้เขาชอบกู กูไปหาเขาบ่อยๆ ไปหยอกเขาเล่นๆ เขาไม่เห็นสนใจกูเลยวะเป็นเพราะอะไรวะ
งั้นมึงลองวิธีนี้ดูไหม
วิธีไหนมึง
มึงเคยได้ยินเรื่องทฤษฎียี่สิบเอ็ดวันเปล่าวะ
ไม่เคยวะเป็นยังไงวะ
ทฤษฎียี่สิบเอ็ดวันนะเว้ยเขาบอกว่าถ้าเราอ่ะชอบหรือว่าสนใจสิ่งไหนก็ตามอ่ะ แล้วเราทำมันได้ครบยี่สิบเอ็ดวันติดต่อกันนะเว้ย ถ้ากับว่าเราอ่ะก็จะชอบและก็จะสนใจสิ่งนั้นจริงๆแล้วถ้าเป็นคนนะเว้ยเขาอ่ะก็จะชอบเรา แต่กูว่าบางทีนะเว้ย มึงก็ต้องปรับวิธีการเข้าหาเขาบ้างนะเว้ย บางทีอ่ะมึงจู่โจมเขามากเกินไปอ่ะหรือมึงไปทำให้เขารำคาญบ่อยๆอ่ะ ต่อให้เป็นยี่สิบเอ็ดวันหรือว่าเป็นปีๆอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ย ตั้งแต่กูรู้จักมึงมาเนี่ย กูยังไม่เคยเห็นมึงมีแฟนเลยนะเว้ย ทำไมมึงรู้เรื่องความรักเยอะจังวะ
นี่แหละความลับกูเว้ย โค้ชอ่ะเขาไม่ลงไปเล่นเองหรอก
อืมจดหมายมึงอาจารย์ฝากมาให้
ฮัลโหลเจ๊น้ำ เจ๊พอมีให้ผมยืมก่อนสามพันไหมอะพอดีผมได้รับจดหมายทางวิไลอะว่าค้างค่าเทอมอยู่สามพัน ตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานอะผมไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย
บอส ช่วงนี้เจ๊ยังขายของไม่ได้เลยอะ บอกอาจารย์ให้เลื่อนจ่ายไปก่อนได้ไหม แค่เงินไปเรียนบอสเจ๊ก็แทบไม่มีให้แล้วตอนเนี้ย ถ้าบอสจะรีบใช้อะ บอสก็ไปรับจ็อบทำงานอะไรก่อนก็ได้นะ เจ๊ยังไม่มีให้จริงๆอะ เดี๋ยวเจ๊ขายของก่อน แค่นี้นะ
โอเคครับเจ๊
เอ้าบอสสวัสดี
เอ้าลิ้นสวัสดี
ไงมายืนแจกใบปลิวงี้อ่ะไม่ได้ทำงานที่สตาร์บัคแล้วหรอ
อ๋อเราออกมานานแล้วอะ ที่เรามาจากใบปลิวเพราะเราไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมอะ ทำไงได้อะคนเราไม่มีอย่างเขาก็ต้องดิ้นรนต่อไป
เอองั้นเอางี้มาเป็นตากล้องให้ช่องเราเดี๋ยวเราจ้างโอเคไหม
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่อยากรบกวนเธออะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกลืมไปแล้วหรอว่าเราเป็นยูทูบเบอร์อ่ะคนติดตามช่องเราตั้งเยอะเราจ้างเธอแค่ครั้งละพันอ่ะแค่นี้ก็ขนหน้าแข้งเราไม่ร่วงหรอก
แล้วเธอจะให้เราช่วยอะไรอะ
ก็เป็นตากล้องให้เราไง
โอ้ถ่ายรูปเราถ่ายไม่เป็นอะเดี๋ยวจะเป็นภาระเธอเปล่า
โหจะไปยากอะไรบอสแค่โทรศัพท์ก็ถ่ายได้แกมีหน้าที่ถ่ายให้เราแค่นั้นเองส่วนบทพูดกับมุมกล้องอ่ะเราจัดการเองโอเคไหม
ๆเราขอบคุณมากนะลินที่ช่วยเหลือเราอะแต่ เราขอคิดดูก่อนนะถ้าเราคิดได้เดี๋ยวเราให้คำตอบ
โอเคแต่ขอคำตอบภายในอาทิตย์หน้านะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายงานที่ประจวบอะเราทำงานกลุ่มแล้วก็ว่าจะถ่ายคลิปลงช่องเราด้วยเลย
อืมได้ได้แล้วนี่เธอจะไปไหนอะ
ก็เดี๋ยวเข้าวิทย์ไลอะไปเขียนสคริปต์ที่จะไปถ่ายงานนี่แหละเรานัดเพื่อนไว้อะ
อ๋อ
งั้นเราไปก่อนนะไม่กลัวแล้ว
อืม
อย่าลืมให้คำตอบแล้วนะ
โอเค
คิดงานไม่ออกเลยเว้ย เฮ้ย ช่วยคิดหน่อยดิอย่ามัวแต่เล่นได้ปะ
ใครบอกกูไม่ช่วยวะก็ช่วยคิดอยู่เนี่ย
ช่วยยังไงเห็นแต่เล่นแต่โทรศัพท์เนี่ย
อ่ะก็แหกตาดูดิว่ากูช่วยจริงเปล่า
อ้าวเหรอนึกว่าเล่นแต่เกม
เล่นบ้าอะไรล่ะก็ช่วยคิดอยู่นี่แหละ
โอ้ยยิ่งคิดยิ่งปวดหัว ปกติเราตื่นบ่ายๆแล้วเนี่ยมึนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไหวก็พักก่อนก็ได้นะเว้ย
กูขอหนุนตักมึงหน่อยดิ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะกูไม่อยากโดนมึงช็อตอ่ะ
ยกขาขึ้น
อะไรนะ
ยกขาขึ้น
ทำไมวะ
เออน่าไม่ต้องถามมากหรอก
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าไม่ช็อตแล้ว
เฮ้ยทำได้ไงอะทำไมไม่ช็อตวะ
แกเคยโดนเคสคอมดูดปะ
เออเคยเคย
เออนั่นแหละหลักการเดียวกันแค่แกใส่รองเท้าหรือว่ายกขาขึ้นอ่ะไฟมันก็จะไม่ดูดแล้ว
เอ้าแล้วถ้าแกบอกว่าใส่รองเท้าแล้วไม่โดนช็อตอะทำไมวันแรกที่แกเจอกับปายปายโดนช็อตอะ
อืมวันนั้นรองเท้าคงหนาไม่พอมั้งแต่จะให้ชัวร์สุดต้องยกขาขึ้นเพราะวงจรไฟฟ้ามันจะวิ่งไม่ครบ
โห จริงดิ ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
อืมงั้นเราขอนี่ไปนะเรียกเราด้วย
เฮ้ยปายกินอะไรป่ะเราจะสั่งข้าวอ่ะ
ไม่เอาอ่ะเรากินมาแล้วอ่ะขอบใจมากนะเว้ย
เออ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวลงไปค่ะ เอ้า ไม่คิดเลยเนี่ยว่าจะได้ออเดอร์เรา
เอ้าเราก็ไม่คิดว่าได้ออเดอร์เธอเหมือนกันนะเนี่ย
บังเอิญเนาะ
อืมเอ้าเรามาทำอะไรที่วิไลเหรอ
พอดีเพื่อนนัดทำงานอ่ะ
อืม
เออแล้วทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไรเราเลี้ยงเอง
เฮ้ยเตอร์ไม่เอา
เฮ้ยหน้าเราเลี้ยงเองไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่สบายใจอ่ะ
เฮ้ยหน้าลินเรารู้จักกันมาตั้งนานอีกอย่างแกก็ช่วยเรามาตั้งหลายอย่างไม่ใช่เหรอให้เราตอบแทนแกบ้างเฮ้ย
เอาจริงเหรอ
จริง
เอองั้นก็ได้ขอบใจมากนะ เห็นเป็นคนกวนตีนกวนตีนอย่างนี้ไม่คิดว่าจะนึกถึงคนอื่นเขาเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
เกินก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ไปเราขอตัวก่อนนะหิวอ่ะ
อืมได้ได้ อ่ะ